สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้นะคะกับคลิปตุ๊กตา งานตุ๊กตาสามมิตินะคะงานตุ๊กตาสไตล์ สาม ดี หรือสไตล์ สาม มิตินะคะสำหรับปีนี้ได้เปิดคอร์สห้องเรียนอาหมวยน้อยนะคะเริ่มเปิดมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนนะคะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการขึ้นใยกรุรูปร่างหน้าให้มีมิตินะคะเผื่อมีเพื่อนๆท่านใดยังสนใจอยากเรียนนะคะยังทันนะคะยังทัน ลองทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ลักษณะงานเป็นงานปั้นใยนะคะเป็นงานปั้นใยสังเคราะห์โดยใช้เข็มปักใยขนแกะแล้วก็ขึ้นรูป ขึ้นรูปหน้าตุ๊กตาให้มีมิติตามแบบอย่างที่เราต้องการนะคะคือเอกลักษณ์ของงานตุ๊กตาสามมิติเนี่ยเขาจะมีรูปหน้าปากนิดจมูกหน่อยเราสามารถดีไซน์หรือออกแบบตามที่เราต้องการได้เลยนะคะแต่ละคน เวลาทำเสร็จก็จะมีเอกลักษณ์และรูปร่างที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะแต่ตัวนี้เป็นงานพื้นฐานนะคะเป็นงานพื้นฐานก่อนที่จะมี ตุ๊กตาที่มีลักษณะมีเอกลักษณ์สวยงามก็ต้องใช้เวลา ฝึกฝนพอสมควรนะคะ สำหรับชุดนี้เป็นชุดที่เราจัดอุปกรณ์พร้อมพร้อมทำนะคะ ก็จะมีทั้งสอนในเรื่องของการขึ้นรูปหน้าแล้วก็ผมการทำผมการประกอบร่างนะคะการประกอบตัวจนจนสามารถนำไปเล่นได้นะคะ ก็จะมีทั้งชุดเอี้ยมนะคะจะมีแพทเทิร์นแถมนะคะชุดชุดกระโปรงจะเป็นแบบนี้นะคะ เออจะสอนเทคนิคตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่ทำรูปปากประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ มันจะมีเอกลักษณ์ที่หลายแบบที่แตกต่างกันนะคะ ปากธรรมดา จนไปถึงขั้นยากสุดคือปากกระจับนะคะปากกระจับตุ๊กตาที่เราสอนจะไซส์อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นิ้วนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดของ โครงสร้างของใบหน้าหลังหลังที่เราปักใยสังเคราะห์ค่ะหมายความว่าถ้ามันขนาดใหญ่เราอาจจะต้องปรับโครงสร้างแต่ ตุ๊กตาพื้นฐานที่เราสอนกันเดี๋ยวจะอยู่ที่ สิบห้า นิ้วนะคะก็จะมีแนะนำทั้งวัสดุอุปกรณ์ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ในราคาถูกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปทำต่อเป็นอาชีพก็สามารถไปซื้ออุปกรณ์ในราคาถูกได้นะคะแหล่งแหล่งซื้อราคาเบาๆเพราะว่าถ้าเราซื้อตามร้านอุปกรณ์แฮนด์เมดอุปกรณ์ทั่วไปเขาจะเป็นร้านที่รับมาแล้วก็มาขาย ขายเพื่อให้ได้กำไรเนาะมันก็ราคาค่อนข้างสูงเป็นสองเท่าสามเท่านะคะแต่ห้องเรียนของเราก็จะแนะนำตั้งแต่เรื่องวัสดุอุปกรณ์จะซื้อตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ร้านขายผ้าร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งที่มันราคาย่อมเยาแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ซึ่งห้องเรียนนี้เปิดเป็นครั้งที่สองนะคะครั้งที่สองรอบนี้จะค่อนข้างรับนักเรียนจำนวนจำกัดนะคะรับเฉพาะนักเรียนที่ให้ความสนใจ สนใจที่จะทำจริงๆอะค่ะหรือคนที่มีพื้นฐานงานฝีมือได้อยู่แล้วนะคะก็จะมี มีทุนมากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นงานฝีมือมาเลย แต่สำหรับคนที่ไม่เป็นแต่มีความอดทน เช่นเคยผ่านงานการ การปักก๊อตตีดพวก ถัก knitting ถักโครเชต์ วาดรูปอะไรก็ตามที่เป็นเป็นลักษณะงานคล้ายๆงานศิลปะค่ะ งานเกี่ยวกับทำขนมทำโน่นนี่นั่นที่มีลักษณะการใช้อดความอดทนในการทำงานนะคะ เพราะว่างานลักษณะตัวเนี้ยจะไม่มีสอนในเมืองไทยนะคะ ถ้าถ้าเพื่อนๆหาหรือไม่เคยเจอเนี่ยก็จะเจอเจอห้องเรียนของเรานี่แหละที่สอนเป็นเจ้าแรกๆในในเมืองไทยก็ว่าได้ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครสอนนะคะ ก็เปิดไม่บ่อยนะคะ เปิดไม่บ่อย หลังจากปิดห้องเรียนปีนี้ ก็อาจจะทิ้งระยะเวลานานเหมือนกัน เพราะว่า นะคะ แต่ว่าก็จะมีรับเพิ่มเป็นระยะระยะนะคะ แล้วแต่จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์การเรียนเนี่ยมันจะเปิดเป็นลักษณะห้องเรียนกลุ่มปิดเป็น Facebook นะคะ กลุ่มปิดในระบบ Facebook แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครผ่านเข้ามาเจอในในในช่อง YouTube นะคะ เราจะอัปโหลดไว้สองที่ ถ้ายังสนใจอยู่ก็สามารถทักทายเข้ามาถามได้นะคะ บางทีช่วงอุปกรณ์พร้อม เพื่อนๆก็สามารถเข้า ลงทะเบียนเรียนแล้วก็สามารถเข้าไปเรียนในกลุ่ม แล้วก็ทำตามได้เลย สะดวกตอนไหนก็ทำได้ตอนนั้นนะคะ มันเป็นลักษณะ คลิปวิดีโอแบบ แบบบ้านๆนี่แหละค่ะ ไม่ไม่มีการตัดต่อนะคะ หรือตัดต่อก็ถือว่าน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการคล้ายๆอธิบายผ่านระบบ Facebook เนาะ เป็นทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ลักษณะวิดีโอ หรือแชร์ผ่านระบบ YouTube ที่เพื่อนๆในกลุ่มที่ลงทะเบียนเรียนเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงวิดีโอทริคแนะนำต่างๆนะคะ สำหรับเพื่อนเพื่อนเห็นแค่นี้แล้วมองว่าสามารถทำเองได้ไปซื้ออุปกรณ์เองได้ แนะนำนะคะว่าไม่ควรไปลองผิดลองถูกหรอกค่ะกว่า กว่าจะมาถึงตุ๊กตาจุดนี้เราใช้เวลาเรียนรู้เองนะคะ จากตุ๊กตาหน้าผีๆเลย ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีกว่าจะ มาสวยขนาดนี้ตัวนี้คือเวอร์ชั่นของย่างเข้าปีที่สามนะคะ เราทำต่อเนื่อง แทบจะทุกวันก็ว่าได้นะ ในปีแรกนะ ในปีแรกเราทำแทบแทบทุกวัน แล้วปีที่สองเนี่ยมาสอนนะคะ มาออกคอร์ส เออ มาเปิดคอร์สสอนนักเรียนร้อย ร้อยกว่าคนนะคะ ตอนนั้นก็จะมีคนทำบ้างไม่ทำบ้างแหละ เพราะบางคนก็เห็นว่าตุ๊กตาสวย แล้วก็ลงทะเบียนเรียนไว้ แต่ว่าไม่มีเวลานะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำ แนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบแล้วก็ เห็นผ่านเขาไม่เห็นงานตุ๊กตาพวกนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าลงทะเบียนแล้วให้เรียนเลย ติดขัดปัญหาอะไรสามารถถามได้ตลอดนะคะ อย่างห้องเรียนตุ๊กตาสามมิติร้อยกว่าคนเนี่ย เราเปิดเกือบสองปี ถ้ามีนักเรียนคนไหนที่สมัครมาเพิ่มเราก็รับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรือนักเรียนเก่าถ้ายังอยากทำหรือชอบ ติดขัดปัญหาอะไรเราก็ยังตอบถึงสองปีนะคะ แต่ตอนนี้ห้องเรียนนั้นเราได้ปิดและหลังจากเปิดห้องเรียนนี้นะคะ แต่สำหรับคนไหน ทักมานอกรอบนะคะ ทักมานอกรอบอยู่กันนานๆ เราก็สามารถให้คำแนะนำได้เรื่อยๆนะคะ ตุ๊กตางานสามมิติเนี่ยมันยังจะพัฒนาได้อีกนะคะ ตัวนี้มันมีต้นฉบับมาจากของตุ๊กตาวอลดอฟของฝรั่ง พอดีเราก็เข้าไปเจอในกลุ่มของฝรั่งโดยบังเอิญนะคะ ก็ลองผิดลองถูก ปรับมาใช้วัสดุอุปกรณ์ภายในเมืองไทยที่เราหาซื้อได้นะคะ บางอย่างเราก็ซื้อผ่าน Shopee Lazada บ้าง บางอย่างก็ซื้อผ่านเว็บของโซนยุโรปบ้างนะคะ แล้วแต่ แต่ของโซนยุโรปอ่ะ มันจะใช้เวลาในการขนส่งค่อนข้างนาน แต่วัสดุเขาคุณภาพค่อนข้างดีนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ทั้งผ้าทำตุ๊กตาที่หลากหลาย ผ้าตุ๊กตาก็จะมีหลายแบบ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันใน รายอย่างอย่างรายละเอียดเนี่ยก็จะแนะนำเพิ่มเติมให้ในห้องเรียนแต่ละขั้นตอนไปนะคะ รองเท้าตุ๊กตาผม ผมร้านไหนดี ผมลักษณะไหนเหมาะกับการทำตุ๊กตานะคะ แบบไหนเหมาะกับการทำเพื่อโชว์ แบบไหนเหมาะกับการทำเพื่อเอาไปเล่นต่อสำหรับเด็กๆในวัยที่กำลังเล่นตุ๊กตา สามขวบ ห้าขวบ ถึง แปดขวบ สิบขวบ แล้วแต่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเนาะ บางคนถ้าจะเอาไปทำธุรกิจก็จะเป็นพวก เอาไปทำของที่ระลึกในงานวันเกิด งานรับปริญญา งานแต่ง ไปทำเป็นแพ็คคู่ แล้วก็ใส่เป็นลักษณะชุดแต่งงานนะคะ ไปมอบให้เป็นที่ระลึก เพราะว่ารับรองงานตุ๊กตา สาม ดี มีชิ้นเดียวในโลกแน่นอน ไม่ ไม่ว่าใครจะทำก็ตามแต่แม้แต่เรานะคะ ทำจนรู้สึกว่ารู้เทคนิคมันนิ่งแล้ว แต่ทำทุกครั้งตุ๊กตาแต่ละตัวก็จะออกมาค่อนข้างไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวสำหรับปีนี้มีนักเรียนเริ่ม สมัครเข้ามาเรียนแล้วก็ทยอยเปิดการเรียนการสอนและ แต่ว่า คนที่มาทีหลังอะค่ะ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันได้ ก็มันจะมีคลิปลำดับเหมือนเราเรียนเปิดหนังสือเล่มนึงค่ะ พอเปิดเข้าไปในกลุ่มเนาะ มันก็จะเจอช่องสารบัญ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้าไป บทที่หนึ่ง บทที่สอง บทที่สาม ไปเรื่อยๆจนจบนะคะ การเรียนจะอยู่ประมาณเดือนถึงสองเดือน อยู่เฉลี่ยแล้วที่เคยทำก็จะประมาณ สามสิบ บทเรียน มากกว่า มากกว่า สามสิบ คลิปวิดีโอ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ แต่บทเรียนนับคร่าวๆก็ ยี่สิบถึงสามสิบ บทเนาะ แต่ละบทเรียนใหญ่ก็จะมีหัวข้อย่อยๆที่แนะนำกันไป ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาส่วนใหญ่ ถ้า ถ้าไม่ใจร้อนเกินเกินไปนะคะ ก็จะทำออกมาได้สวย สำหรับนักเรียนปีล่าสุดอ่ะ ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นฐานงานฝีมือแนะนำไม่อยากให้พลาดงานนี้เนาะ งานตุ๊กตา สาม ดี เรามองว่าเป็น เป็นรวมมิตร รวมมิตรของงานฝีมือเอามาอยู่ใน ที่เดียวกัน อ่ะ เช่น สมมติว่าคนมีความสามารถด้านการเย็บปักถักร้อยใช่ไหมคะ เย็บปักถักร้อยเราก็จะมาทำเป็นพวกชุดประกอบ คนที่มีความสามารถด้านงานตัดเย็บก็จะมาออกแบบดีไซน์ทำชุดตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆ บางทีช่างฝีมือที่ทำงานตุ๊กตาอาจจะมีความละเอียดมากกว่าเราก็ได้นะคะ พอดีเราก็มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆแค่ลองผิดลองถูก แต่ส่วนใหญ่ความปราณีตอาจจะต้องอาศัยระยะเวลา เพราะว่าเราไม่ได้จบมาเฉพาะด้านการตัดเย็บเนาะ เราก็ดูใน YouTube YouTube แล้วก็ประยุกต์มา แล้วก็การออกแบบดีไซน์ขึ้นอยู่แต่ละคนเลยนะคะ ว่าจะอะไรยังไงนะคะ บางคนมีความชำนาญด้านการปัก เนี่ยเราก็ดูจาก ช่องงานปักกลุ่มงานปักนะคะ แล้วก็เอามาลองลายง่ายๆ พอเอามาขึ้นในแบบโครงสร้างของเราพวกเสื้อผ้ามันก็จะทำให้ตุ๊กตามีความน่ารักนะคะ อย่างหมวก หมวกนี่เราก็ถักเองนะคะ ถักมั่วๆไปนะ ถักมั่วๆไปไม่มีไม่มีลายนะ เพราะว่าศิษย์ไม่มีครูลองผิดลองถูกมาอาศัยแค่ความชอบนะคะ ส่วนงานหนังเขาก็มีเขามีกลุ่มที่เขาเรียนนะคะ รองเท้า แต่ตัวนี้เราซื้อมานะงานหนังมันค่อนข้างจะแพงนะ รองเท้าคู่หนึ่งอ่ะบางคู่แพงกว่ารองเท้าคนอีกนะคะ สำหรับคนสนใจก็สามารถทักทายมาได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเห็นคลิปขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นเรามีอุปกรณ์พร้อมพอที่จะ ส่งให้เพื่อนๆหรือเปล่า หรือถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสขึ้นกับการ pre-order อุปกรณ์บางอย่างที่ต้องใช้เวลารอ แล้วก็ยังไม่ได้สะดวกที่จะเรียนตอนนี้หรอก แต่ว่าเสียดายคอร์สที่เปิด เพราะว่าบางทีก็ช่วงที่ไม่รับก็คือไม่ได้รับเลยนะคะ ก็ลองทักทายกันมานะคะ สนใจก็ทักผ่าน Facebook ที่เราจะลงให้ในคอมเมนต์นะเนาะในในรายละเอียดก็ทักถามกันมา inbox ถามได้นะคะ แล้วแต่ช่วงเนาะจังหวะเราเรารับเราก็รับ แต่ถ้าจังหวะไม่สะดวกสอนเราก็จะไม่รับอะนะคะ แล้วแต่ใครทักมาว่าอะไรยังไง ขอเป็นคนที่สนใจจริงๆนะคะ บางทีทักมาเออต้นทุนการเรียนค่อนข้างสูง เบื้องต้นปีนี้เราเปิด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พร้อมอุปกรณ์นะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็จะยังราคานี้อยู่ ถ้าอ้างตามราคานี้นะ คงไม่แพงไปกว่านี้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่า เราว่ามันค่อนข้างสูง ถ้าเพิ่มสูงไปกว่านี้เพื่อนๆก็อาจจะมีแรงในการลงทะเบียนค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ แต่เมื่อเทียบกับการเข้ามาเรียนแต่ละบทแล้วค่อนข้างคุ้ม ชุดหนึ่งก็จะมีเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผม ผม ผมเทียมเนาะ อุปกรณ์ตัวเอกก็คือเข็มปักใย แนะนำว่าเห็นแค่นี้ทำไม่ได้นะคะ คลิปขั้นตอนมันมียิบย่อยเยอะนะคะ ซึ่งเราก็ลองผิดลองถูกปีหนึ่งอย่างว่าแหละ แม้กระทั่งเข็มใช้เข็มอะไรยังไงเข็มแล้วต้องประกอบเป็นแบบไหน เพื่อให้ขึ้นโครงร่างของตุ๊กตาได้นะคะ มันมีรายละเอียดยิบย่อย ถ้าใครสนใจก็สมัครเข้ามาเรียนกับเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะอธิบายให้เห็น ภาพคร่าวๆเกี่ยวกับงานตุ๊กตาสามมิตินะคะ ถ้าใครตกหลุมรักน้องๆที่เห็นด้านหลังๆก็สมัครเข้ามาเรียนได้นะคะ สวัสดีค่ะ